ดวงของคนวันอังคารช่วง 10-16 มิถุนายนปี 67 นี้ จะได้โชคจากเลขท้าย 2 ตัวของบัตรประชาชนของตัวเอง จะมีข่าวดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดดเด่นมาก เรื่องครอบครัวมีแนวโน้มมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในครอบครัว จะมีข่าวดีได้รับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นปัญหาจะได้รับการแก้ไขปัญหาและมีทางออกที่ดีขึ้น สิ่งใดที่คิดปรารถนาไว้จะสมหวัง การเงินที่ไม่ค่อยจะดีลุ่มๆดอนๆ ก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้น เป็นคนหมุนเงินเก่ง นำเงินไปลงทุนต่อยอด และจนเกิดความสำเร็จและผลกำไรงอกงามเป็นอย่างดี การสื่อสารการเดินทางระยะสั้น จะส่งผลกับคนวันอังคารดีมาก บ้านของคนวันอังคารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครอง ถ้ายิ่งสวดมนต์ปฏิบัติธรรมในบ้าน จะส่งผลดีต่อดวงชะตามากๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ทั้งเรื่องงานและความรัก เป็นดวงที่มีนารีอุปถัมภ์ เป็นดวงที่มีคนจะมาคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน และช่วงนี้อาจจะมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพราะด้วยความใจดีของคนวันอังคาร ทำให้ส่งผลเสียต่อตัวเอง เพราะว่าใจดีมากจนเกินไป เป็นคนชอบเสียสละเพื่อคนอื่น ทำเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเอง สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องยานพาหนะ และระวังการมีปัญหาของคนใต้ under เราไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยง และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเรื่องสุขภาพต้องระวังเรื่องช่องปากทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเหงือกฟันลิ้นต่างๆ สิ่งที่อาจจะช่วยได้และให้ความสบายใจ ถ้าคนวันอังคารสะดวกทำบุญ ก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับหมาจรจัดมูลนิธิหมาจรจัดแมวจรจัด ทำบุญโลงศพทำบุญศพไร้ญาติโรงพยาบาลสงฆ์สิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีมากๆกับคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ สิ่งใดที่จะเข้ามาจะทำให้ไม่หลุดไปง่ายๆ